편히 서툰 것도 잘못인가요? 나 차가운 도시의 따뜻한 여잔데 그냥 좋아한단 말도 안 돼.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะตาจะมาทำ Get Ready with me นะคะ แล้วก็ Everyday Makeup Look นะ ที่หลายๆคน request ตาลมาเยอะมากๆ ทั้งทางคอมเมนต์แบบใต้ YouTube ใช่ไหม แล้วก็มีคน direct message มาหาตาลด้วยนะคะ แบบช่องทาง Instagram อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบดีใจมากๆที่แบบหลายๆคนแบบทักมาแบบ ชื่นชม แล้วก็แบบอยากให้น้ำตาลแบบแต่งหน้า Everyday Look ให้หลายๆคนดูนะคะ ก็วันนี้มาทำให้แล้วซึ่งน้ำตาลจะมาอัปเดตผิวหน้ากันก่อนนะคะ ช่วงนี้น้ำตาลแบบว่าประสบปัญหาที่ผิวแห้งมาก ทุกคนเห็นน้ำตาลไหมก็คือนี่นะคะ อันนี้ไม่ใช่สิวนะ อันนี้คือแบบผื่นแพ้สัมผัสค่ะ ผื่นแพ้สัมผัสนะคะ เกิดจากแบบว่าอากาศแห้งนะคะ อากาศเปลี่ยนแบบกระทันหันอะไรเงี้ย เดี๋ยวร้อนแล้วมาหนาว ผิวหน้าน้ำตาลนะคะ ก็คือแบบปรับสภาพผิวไม่ทันนะคะ ทำให้น้ำตาลเป็นผื่นขึ้นมาแบบนี้นะ ก็ รักษาแบบค่อนข้างที่จะยากมากๆ ผิวหน้าน้ำตาลก็จะประมาณนี้นะคะ โดยรวมก็คือเป็นคนที่ผิวแห้งนั่นเอง แล้วก็วันนี้นะคะน้ำตาลมี Skincare มาแนะนำทุกคนด้วยนะคะ ซึ่ง Skincare ทั้งหมดนะคะ ที่น้ำตาลจะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นของ APLB ค่ะ ที่ทุกคนรู้เนาะว่าโทนเนอร์เป็น step แรกนะคะ ในการบำรุงผิวหน้า คือโทนเนอร์สำคัญมากๆนะคะทุกคน โทนเนอร์เนี่ยจะไปช่วยแบบปรับค่า pH ที่หน้าอะไรเงี้ย เพื่อให้พร้อมรับ Skincare ตัวต่อไปนะคะสำหรับโทนเนอร์ของ APLB นะคะ น้องก็คือช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ แล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าด้วย แล้วน้องนะคะยังช่วยลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าผิวหน้าขาดความชุ่มชื้นหรือว่าต้องการความกระจ่างใสเนี่ยก็คือแนะนำเลย อันนี้คือแล้วแต่คนเลยนะ บางคนก็คือจะใช้สำลีนะคะ แต่ว่าตาชอบลงบนมือ แล้วก็ทาที่หน้าเลย เพราะตารู้สึกว่าอย่างแรกคือมันไม่เปลือง Skincare ด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลนะคะ ไม่อยากให้ผิวหน้าแบบเหี่ยวย่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะแบบบางทีใช้แบบสำลีเยอะเกินไปใช่ไหมน้องทำให้ผิวหน้าแบบว่าเกิดริ้วรอยได้ และนี่ทุกคนเป็น product ที่น้ำตาลชอบมากอีกตัวหนึ่งเลยของ APLB นะคะ น้องคือ Mist Essence เห็นไหมทุกคนว่าแปลกมากน้องเป็น Essence นะคะ ที่มาในรูปแบบหัวสเปรย์อย่างนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้องเป็นทาง Essence ใช่ไหมแล้วน้องนะคะ สามารถล็อกเครื่องสำอางของเราระหว่างวันได้ แบบว่าหลังจากตาแต่งหน้าเสร็จหรือก่อนแต่งหน้าอะไรเงี้ย คือเราแบบ พ่นสเปรย์ไปที่หน้าอย่างเงี้ยเพื่อล็อกเครื่องสำอางให้แบบว่าไม่หลุดไม่ไหลอะไรเงี้ยได้เลย คือแบบมัน functional มากๆสำหรับ Mist Essence นะคะ น้องก็คือช่วยลดเลือนริ้วรอยเหมือนกันนะคะ จุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วยทำให้ผิวหน้าเรานะคะ มีความกระจ่างใสมากขึ้นค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ผิวขาดความชุ่มชื้นนะคะ ก็คือฉีดไปเลยพ่นไปเลยนะคะ ก็คือดีมากๆ อันนี้นะคะน้องคือแอมพูเซรั่มนะ ก็คือเซรั่มใช่ไหมช่วยแบบทำให้ผิวเราอะชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ เป็นการแบบเติมน้ำในผิวอะไรอย่างเงี้ย ช่วยปลอบประโลมผิวด้วย แล้วก็ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสเหมือนกันเวลาน้ำตาลลงเซรั่มใช่ไหมตาก็คือรูดขึ้นอย่างนี้นะคะ เป็นการย้อนรูขุมขนค่อยๆทำมาทุกคนแบบว่า ถนอมผิวหน้าอะไรเงี้ย ไม่งั้นหน้าเรามันจะเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควร ซึ่งน้ำตาลอะ รู้สึกว่าริ้วรอยเนี่ยเป็นอะไรที่รักษายากมากๆ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเตรียมผิวแล้วนะคะ น้องก็คือ sunscreen นั่นเองค่ะ หรือว่าครีมกันแดด ครีมกันแดดของ APLB อ่ะ มี SPF 50 PA 4 บวกทุกคนคือเยอะมากๆ น้องนะคะจะเป็นครีมกันแดดเนื้อสีขาวแบบนี้ แต่ว่าน้องไม่ทำให้หน้าวอกหน้าลอยนะคะ แล้วน้องก็คือบางเบามากๆด้านเกลี่ยให้ดู คือเนื้อครีมอะนุ่มมากๆทุกคน เหมือนแบบเนื้อสัมผัสมัน feel แบบว่าวิปครีมที่มันละลายแล้วทุกคน get ไหม ทุกคนเคยทานวิปครีมแล้วแบบมันละลายปะ อย่างนั้นเลย คือนุ่มมาก ชอบมาก อันนี้นะคะตาก็จะ warm ที่มือก่อน ตาก็ค่อยปาดมาที่หน้า คือน้องก็จะไม่วอกไม่ลอยนะคะ ต่อให้จะลงในปริมาณที่เยอะเท่าไหร่ก็ตาม เห็นไหมก็คือซึมเข้าผิวหน้าไปเลย เป็นครีมกันแดดที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าด้วยทุกคน และที่ขาดไม่ได้นะคะ ในการลงครีมกันแดดก็คือ ลงตรงคอด้วยนะ ไม่งั้นเราก็จะแบบหน้าขาวคอดำไม่ได้นะคะ และน้องนะคะ เป็นครีมกันแดดที่ช่วยควบคุมความมันนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมความชุ่มชื้นลงไปในผิวหน้าให้เรา คือมันว้าวมากทุกคน มันเป็นครีมกันแดดที่แบบว่าทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นด้วย อันนี้คือแบบน้ำตาลนุ่มมากๆ มัน glow มาก อันนี้นะคะก็จะเป็นผิวหน้าที่ผ่านการลง Skincare นะคะของ APLB แล้วเรียบร้อยนะ ผิวหน้าน้ำตาลชุ่มชื้นมากขึ้น ผิวไม่ขาดน้ำเท่าตอนแรก ตอนแรกน้ำตาลผิวหน้ากร้านมากใช่ไหมคะทุกคน แต่พอน้ำตาลได้ใช้ก็คือผิวหน้าคือหายกร้านแล้ว แล้วก็หายเป็นขุยแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการแต่งหน้า everyday look ของน้ำตาลกัน ขั้นตอนแรกนะคะก็คือลงคอนซีลเลอร์ เหมือนเดิมใต้ตา เพราะว่าใต้ตาคล้ำมาก แล้วก็ขอกลบรอยสิวนิดนึงนะคะ กับผื่นร่องจมูกด้วยนะคะ จะได้ไม่โทรม คือขอดูกระจกได้ไหม แล้วกระจกคือแบบเยินมาก ทุกคนคือแบบว่าช่วงนี้น้ำตาลอะไม่ได้ลงคลิปใช่ไหม เพราะว่า น้ำตาลอะสอบมานะคะ อยู่ในช่วงของการสอบมาราธอนสุดๆ อันนี้ก็คือเป็นคลิปแรกที่น้ำตาลถ่ายเลยหลังจากที่สอบเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวน้ำตาลจะพยายามอัพคลิปลงเรื่อยๆแล้วนะคะ หลายๆคนมาคอมเมนต์อะน้ำตาลรู้สึกว่าแบบมันจริงอะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบมีกำลังใจจริงๆทุกคนแบบว่าในการทำคลิป เพราะแบบหลายๆคนแบบกำลังรอคลิปจากเราอยู่อะแล้วแบบ เราไม่ได้ลงสักทีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าจะกลับมาลงคลิปเยอะๆแล้วนะคะ แต่ว่า ขอเวลาตัดคลิปหรือว่าเวลาถ่ายนิดนึง คือเวลาถ่ายคลิปทีนึงตาลรู้สึกว่ามันก็ใช้เวลานานอยู่นะในการถ่ายคลิปคลิปนึงอะเพราะว่าน้ำตาลเพิ่งเริ่มทำ YouTube แล้วใช่ไหมทุกคน แล้วก็จะแบบยังไม่ได้เก่ง ยังไม่ได้โฟลว์ในการพูดขนาดนั้น ก็แบบมีติดขัดบ้างอะไรบ้างนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวน้ำตาลจะลง ตรงจมูกอีกนิดนึง เพราะว่ามันยังไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ อันนี้น่าจะปล่อยไว้ก่อน เสร็จแล้วนะคะน้ำตาลก็จะใช้ Beauty Blender นะคะ แท็บไปอีกรอบหนึ่ง ระหว่างที่น้ำตาลรอให้คอนซีลเลอร์เซ็ตตัวนะคะน้ำตาลจะลงครีม blush ไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นของ Rare Beauty อันนี้คือสีใหม่ที่เพิ่งได้มานะคะ อันนี้คือเพื่อนให้เป็นของขวัญ คือน้ำตาลมี Rare Beauty อยู่แล้ว แต่ว่าเป็นสีแบบชมพู โทนนูดโทนตุ่นอะไรเงี้ย แต่เนี้ยเพื่อนซื้อสีแดงให้น้ำตาลรู้สึกชอบมาก มันเหมือน feel แบบผิวแบบบ่มแดดอะไรเงี้ย ผิวแบบแก้มแดงแบบธรรมชาติอะแล้วเราช่วงนี้เราใช้บ่อยมากๆ ของตัวเองก็คือไม่ค่อยได้ใช้เลย ใช้แต่ของเพื่อน น่าจะ tap ไป ตรงบริเวณโหนกแก้มนะคะ แล้วก็ไล่ขึ้นไปข้างบนหน้า แกนี่ก็แบบผิวดื่มน้ำวันละแบบ8 แก้ว นอนวันละ12 ชั่วโมง ตอนนี้รู้สึกว่าคอนซีลเลอร์น่าจะเซ็ตตัวแล้ว แต่เอาจริงๆมันก็ปกปิดอะไรได้ไม่มากหรอกทุกคน ก็อย่าไปซีเรียสเลยเนาะ โอเค หลังจากที่น้ำตาลแบบกลบเสร็จแล้วใช่ไหม น้ำตาลก็จะ ลงแป้งนะคะ แค่บริเวณที่ต้องการปกปิดก็ปกปิดได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คือจะมา tap บริเวณใต้ตาอย่างนี้ด้วย เท่านี้เลย ส่วนอื่นน้ำตาลจะไม่ลงแป้งเลยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลอยากให้มีความแบบหน้า glow หน้าฉ่ำวาวอยู่ คือน้ำตาลไม่อยากให้หน้าน้ำตาลแบบ matte ไปทั้งหน้า แล้วก็ที่เหลือๆบนพับนะคะ น้ำตาลจะลงบริเวณคิ้วนิดนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลจะลงที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ติด ต่อไปน้ำตาลก็จะเขียนคิ้วนะคะ ก็คือที่เขียนคิ้วตัวดีตัวเดิมนะคะ คือน้ำตาลไม่สามารถนอกใจที่เขียนคิ้วของเคสไปใช้ตัวอื่นได้จริงๆทุกคน คือจริงๆอะเคยอยากนอกใจนะ แต่ว่ามันไม่มีที่ดีกว่านี้จริงๆอะ อันนี้คือสำหรับน้ำตาลเองนะ เพราะว่าน้ำตาลรู้สึกว่าแบบฝุ่นมันก็เขียนง่ายด้วยอะไรเงี้ย แล้วแบบสีมันเป็นธรรมชาติมาก อันนี้น้ำตาลใช้มาแต่แบบม.5 ใช้แต่ม.5 อันนี้น่าจะประมาณที่แบบอันที่4อันที่5แล้วมั้ง วาดตามโครงคิ้วไปเลย น้ำตาลจะไล่ดั้งเลยนะคะ ด้วยที่เขียนคิ้วเหมือนเดิม เพราะว่าที่เขียนคิ้วของเราอ่ะมันเป็น สีแบบ ออกเทาๆ เราไม่มีเราก็สร้างสรรค์ขึ้นมาเองนะคะ เสร็จแล้วน้ำตาลก็คือดัดขนตาปัดมาคาร่าเลย ไวมากทุกคน นี่ ตาดัดขนตาเราขึ้นแบบง่ายมาก คือแบบตาเป็นคนที่แบบมีขนตาอยู่แล้วใช่ปะงัดนิดเดียวก็คือ ขึ้น แต่ว่าต้องล็อก รีบล็อก เพราะว่าเป็นคนที่ <laughs> พูดไม่ได้แล้วกันนะ เพราะว่าเป็นคนที่ขนตาทิ่มนะคะ ข้างหนึ่ง อย่างนี้ เดี๋ยวไปทำอีกข้างก่อน อันนี้คือดัดเสร็จแล้วนะคะ คือน้ำตาลต้องใช้มาคาร่าสีดำจริงนะ น้ำตาลใช้สีน้ำตาลใช่ปะแล้วรู้สึกเหมือนคนไม่มีขนตา เพราะว่าน้ำตาลเป็นคนที่ขนตายาวใช่ไหม แต่ว่าขนตาเส้นเล็กอะทุกคน พอปัดสีน้ำตาลแล้วแบบมันมองไม่เห็นอะหรือยังไงไม่รู้ แต่รู้สึกว่าพอถ่ายรูปแล้วมันมองไม่เห็นเลย เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราจะกรีดอายไลเนอร์ ก็คือวันนี้ใช้ อันนี้ละกัน คือน้ำตาลเป็นคนที่กรีดอายไลเนอร์หลังจากปัดมาสคาร่านะคะ ไม่งั้นมันจะเละ ประมาณนี้ตาลกรีดตามรูปตาเลยนะคะ แต่ไม่ให้มันตกเกิน เพราะว่าตาเป็นคนตาตกอยู่แล้ว เราก็จะกรีดออกมาตรงๆหน่อย ประมาณนี้นะคะสำหรับอายไลเนอร์ ต่อไปน่าจะทาปาก แล้วเดี๋ยวค่อยลงแก้มอีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็จะลงสีแดงข้างใน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงแก้มอีกรอบนึง อันนี้เป็นแบบฝุ่นนะคะ สีชมพู ขอเก็บจมูกอีกนิดนึง แล้วก็ทุกคนเห็นไหมว่าน้ำตาลจะมีขี้แมลงวันนะคะ ตรงนี้กับตรงนี้ ลงเมคอัพใช่ไหม แล้วมันมองไม่เห็นตาลก็คือจะจุดทับให้เข้มขึ้นนะคะ ไฝเสน่ห์เหรอ คือมันไม่ใช่ไฝอะ มันคือขี้แมลงวัน Everyday Look ของตาลนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ตาลจะเน้นแต่งเร็ว แต่งไว แล้วก็แบบใช้เครื่องสำอางน้อยชิ้นมากๆ ใช้เวลาประมาณแค่แบบ 10 นาที 15 นาทีไม่เกินนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจะไปทำผมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู finish look กันค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ Makeup Everyday Look วันนี้ ตาลก็แต่งแบบนี้ประจำเนาะ แบบเวลาไปเรียนอะไรเงี้ย อะไรที่แบบว่าใช้เวลาน้อยๆ มันแต่งง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เครื่องสำอางไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลย อย่างน้อยก็แบบฉันไม่ได้หน้าสดไปเรียนนะ ฉันแบบตื่นตี 5มาแต่งหน้าทำผมแต่งตรงแต่งตัวอะไรใดๆ แต่จริงๆก็คือ 10 นาทีเสร็จนะคะ เมคอัพที่แต่งก็ประมาณนี้เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจ Skincare นะคะของ APLB นะคะ น้องเป็นผลิตภัณฑ์ Skincare นะคะ ของเกาหลีนะคะ ฉลากเกาหลีทุกอย่างค่ะ แล้วก็ pre-order จากประเทศเกาหลีด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวตาจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อของน้องเนาะ แล้วก็รายละเอียดสินค้าทั้งหมดนะคะใต้ description box นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่องของน้ำตาลด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจะทำคลิปมาอีกเยอะๆเลยทุกคนได้ติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย